สุภาษิตบทที่ สิบห้า ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ความโง่เป็นความยินดีแก่ผู้ที่ขาดสามัญสำนึก แต่คนที่มีความเข้าใจจะดำเนินในทางซื่อตรง คนโง่หลงในความผิดคิดมั่นใจ สนุกไปกับเรื่องเขาเบาปัญญา แต่ผู้รู้ล้วนเดินตรงในดวงตา มุ่งนำพาเดินในทางแห่งปัญญา คนโง่หลงผิดคิดว่าไอ้ทางที่เดินไปเนี่ยมันสนุกสนานทำบาปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี เป็นคนที่โง่เขลาที่คิดเช่นนั้น คนโง่เขลาคิดว่าการทำสิ่งไม่ดีการทำบาปเนี่ยมันเป็นความสุขของชีวิต ซึ่งเป็นวิถีที่โง่เขลาเป็นความคิดที่แสนโง่เขลา คนโง่เขลาก็เลยยินดีในการที่ดำเนินชีวิตแบบไร้สามัญสำนึก แต่ว่าคนที่มีปัญญา คนที่มีความเข้าใจ เขาจะรู้ว่าอะไรคือทางที่เป็นประโยชน์อย่างแท้จริง และเขาจะเลือกดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องและเที่ยงธรรม วันนี้เรามีความคิดแบบคนโง่ หรือมีความคิดแบบคนมีปัญญา คนมีปัญญาในฝ่ายวิญญาณ ย่อมคิดว่าการดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้าเป็นสิ่งประเสริฐและน่าปรารถนาอย่างยิ่ง คนที่โง่เขลาในฝ่ายวิญญาณ ย่อมคิดว่าการดำเนินชีวิตตามหนังสือเล่มนี้ล้าสมัยโบราณแล้ว ใครๆเขาก็ไม่ทำกันดูสิคนอื่นเขาทำแบบนั้นกัน ให้เราเลือกดำเนินชีวิตอย่างคนมีปัญญา คนที่ขาดสติปัญญา เขาจะมองเห็นว่าความโง่เขลาเป็นเรื่องน่ายินดี เพราะว่าเขาไม่มีความเข้าใจ เขานึกว่าการทำบาป ทำบาปแล้วคนจับไม่ได้ ทำบาปแล้วก็ปล่อยตัวตามใจปรารถนาตัวเองเป็นเรื่องที่แสนดีเหลือเกิน มีความสุขจริงๆ ใช้ชีวิตในโลกนี้สั้นๆนี้ก็ใช้ยันมันยังมีความสุข ปล่อยตัวให้เต็มที่ โอ้ ช่างขาดความเข้าใจ เขาจึงคิดว่าการดำเนินชีวิตอย่างโง่เขลานั้นเป็นเรื่องน่ายินดี แต่ความจริงแล้วการดำเนินชีวิตอย่างโง่เขลาสำหรับคนที่มีสติปัญญาถือว่าน่าเศร้าจริงๆ หากเห็นใครสักคนหนึ่งดำเนินชีวิตอย่างโง่เขลา คนที่มีสติปัญญาจะรู้ว่ามันน่าเศร้าจริงๆ ตัวเขาเองจะพยายามไม่หลงระเริงไปกับความบาป ไม่หลงระเริงไปกับหนทางแห่งความโง่เขลา คนโง่รู้สึกว่าดีใจมาก มีความสุขมากในการทำกิจกรรมที่ไร้ค่า หรือในการทำบาป แต่คนที่มีความเข้าใจจะรู้ว่าการกระทำเช่นนั้นช่างไร้ความหมาย แต่การดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้า ตามน้ำพระทัยของพระเจ้า นั่นต่างหากเป็นสิ่งที่น่ายินดีอย่างแท้จริง วันนี้หัวใจของเราเป็นแบบไหน ดีใจเหลือเกินที่มีโอกาสได้ทำบาป หรือดีใจเหลือเกินที่ได้มีโอกาสเชื่อฟังพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเราให้เรามีความรู้สึกมีความปรารถนาที่อยากจะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ให้เราร่วมมือกับพระองค์ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เพื่อจะได้ดำเนินชีวิตอย่างมีปัญญา มีกษัตริย์สององค์ในพระคัมภีร์ที่มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โง่เขลาและช่างมีปัญญา กษัตริย์องค์หนึ่งเป็นกษัตริย์ของบาบิโลน กษัตริย์องค์สุดท้ายของบาบิโลน ชื่อกษัตริย์เบลซัสซา ตอนนั้นมีเดียเปอร์เซีย มีเดียกับเปอร์เซียรวมกองทัพกัน แล้วก็บุกมาเพื่อจะถล่มเพื่อจะมาโจมตีกรุงบาบิโลนในดาเนียลบทที่ห้า ปรากฏว่าสิ่งที่เบลซัสซาทำเมื่อศัตรูกำลัง ล้อมเมืองอยู่นั้นเขาจัดงานเลี้ยงใหญ่เขาจัดงานเลี้ยงใหญ่ในดาเนียลบทที่ห้าแล้วก็ที่ในงานเลี้ยงเขาเอาถ้วยในพระนิเวศของพระเจ้าที่ยึดมานี่เอามาดื่มกินกันไงแล้วก็มีมือมาเขียนที่ผนังนะฮะเบลซัสซาในช่วงเวลาแห่งภยันอันตรายกับจัดงานปาร์ตี้ใหญ่แล้วในค่ำคืนวันนั้นเขาก็ถูกฆ่าตายแล้วก็บาบิโลนก็ล่มสลายภายในคืนเดียวกษัตริย์อีกองค์หนึ่งเหมือนกันเลยสถานการณ์ถูกล้อมเหมือนกันถูกกำลังจะข้าศึกมาบุกกษัตริย์เฮเซคียาอยู่ในเยรูซาเล็มปรากฏว่าเซนนาคริบพระราชาที่ยิ่งใหญ่แห่งอัสซีเรียยกกองทัพมาเพื่อจะมาโจมตีเยรูซาเล็มสิ่งที่เฮเซคียาทำไม่ได้จัดงานเลี้ยงใหญ่เหมือนกับเบลซัสซาสิ่งที่เฮเซคียาทำคือเขาอุทิศตัวในการอธิษฐานเข้าไปพระนิเวศของพระเจ้าร้องไห้เอาจดหมายพระองค์เจ้าข้าดูมันเยาะเย้ยพระองค์แล้วก็ร้องทูลต่อพระเจ้าแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพระเจ้าทรงช่วยกู้เฮเซคียากองทัพเซนาคริบพ่ายแพ้โดยเฮเซคียาไม่ต้องออกไปรบเลยแล้วก็ต้องยกทัพกลับไปอย่างน่าอับอายอย่างที่สุดเหตุการณ์สนใจไปดูได้ในสองพงกษัตริย์บทที่สิบเก้าตัวชี้วัดว่าเรามีปัญญาหรือเราโง่เขลาก็คือว่าเราชอบดำเนินชีวิตแบบไหนไม่ว่าคนนั้นจะฉลาดแค่ไหนก็ตามแต่ว่าถ้าเขาชอบดำเนินชีวิตแบบขาดสามัญสำนึกชอบดำเนินชีวิตในทางบาปต่อให้เขาคิดเลขเร็วแค่ไหนเขาคำนวณเก่งแค่ไหนเขาความจำดีแค่ไหนเรียกได้เลยว่าคนคนนี้ช่างเป็นคนโง่เขลาจริงๆเพราะว่าเขาชอบดำเนินชีวิตในทางบาปในทางไร้สามัญสำนึกในทางตรงกันข้ามใครก็ตามที่ชอบดำเนินชีวิตตามทางแห่งพระคำของพระเจ้าไม่ว่าเขาเรียนน้อยแค่ไหนเขาคำนวณช้าขนาดไหนเขาอาจจะคิดไม่รอบคอบแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเขาอยากแล้วก็ชอบเหลือเกินดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้าพูดได้เลยว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีปัญญา